เห็นอะไรนั่นไหมอ่ะ นั่นไงเขาดาวเห็นไหมสีเขียวๆอ่ะ แล้วก็สีแดง เฮ้ย นั่นอ่ะ <laughs> อยู่ด้านหลัง ก็คือ warehouse ถึงแล้ว เรามาถูกทุกคนเรามาถูก <laughs> ดูตื่นเต้นนะว่าไหม Pharmacy ก็จะเป็นร้านขายยาของที่นี่นะ แต่ว่ามันก็จะมีพวกอย่างอื่นอยู่ด้วย ก็ก็เลยไปซื้อยาเอ้ยไปซื้อแผ่นแปะสิวจากร้านนี้ ก็จะไป warehouse กันต่อเลย โอ้ยแดดเข้าตา ก็ใน warehouse นะคะ ก็จะมีของเยอะมาก มีตั้งแต่ของแบบเด็กเล็ก แล้วก็มีเสื้อผ้า แบบเยอะ มีพวกสบู่แชมพูต่างๆ แล้วก็เครื่องสำอางก็มี แล้วก็มีพวกขนมต่างๆด้วย เตียงเก้าอี้ของแต่งบ้านก็คือมีหมดเลยนะใน warehouse กระเป๋าเดินทางก็มี warehouse มีทุกอย่างจริงๆ หลอดไฟ ต้นไม้ปลอม โซนฝั่งนี้ไม่ค่อยมาดูเลยอะเพราะมันเป็นของเล่นแล้วก็พวกของแบบแคมป์ทำสวนอะไรเงี้ย เพราะปกติจะเดินแถวโซนเสื้อผ้า พวกแชมพูสบู่แล้วก็ขนมมากกว่า <laughs> ไม่ค่อยได้มาเดินโซนนี้ มีของเล่นด้วย Warehouse คือแบบมีทุกอย่างจริงๆ เรามาซื้อสำลีเฉยๆ ไปจ่ายตังค์แล้ว เดี๋ยวก่อนที่จะได้ของไปเยอะมากกว่านี้ เราต้องรีบจ่ายตังค์ก่อน วันนี้ warehouse คนก็เยอะมาก รถเยอะมากด้วย แบบเยอะกว่าปกติอะ ทุกที่มาก็จะน้อยกว่านี้ เพราะแบบอีสเตอร์แหละเนาะ House กับเขาดาวอย่างเงี้ยเขาก็มีถุงให้แต่ว่าถ้าจะเอาก็คือต้องเสียตังค์เพิ่มก็เอา shopping bags มา ก็เดี๋ยวจะไปเขาดาวกันต่อ อยู่ดีๆ แดดก็หาย ตอนแรกก็คือร้อน แล้วตอนนี้ก็กลับมาหนาวแล้วเดี๋ยว คือตอนแรกอะหนาวตอนเช้า แล้วสักพักก็คือแดดออกก็คือร้อน แล้วตอนนี้ก็คือ แดดหายก็คือเริ่มเย็นๆแล้ว อากาศเปลี่ยนเร็วเนาะ ดาวก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะฉะนั้นก็จะเป็นพวกอาหารซะส่วนใหญ่ ก็คือเดินมาเจอ chips Bluebird ตอนแรกก็คือตั้งใจจะไม่ซื้อ แต่พอเดินก็คืออยากได้ แล้วมันก็คือสามสำหรับ สี่จุดห้า ดอลซึ่งตอนแรกก็กะจะซื้อแค่อันเดียว เพราะแบบไหนๆก็มาแล้ว มันสามสำหรับ สี่จุดห้า ควรซื้อไปสามอันเลยไหมหรือว่า หรือว่าใจเย็นๆซื้อแค่อันเดียวพอ ไม่เดียดูก่อน เดินก่อน เดินก่อน ตอนนี้หยิบไปอันเดียวก่อน ไปไปเดินดูอย่างอื่นกันก่อนกันก่อนแล้วกันเนาะ สรุปก็คือ ได้ สามซองค่ะ เอ่อก็มาเดินดูกันต่อเลยแล้วกันนะคะ โอ้ยไก่น่ากินมาก แล้วก็มีไอติมต่างๆ อันนั้นอร่อยแหละไอคุกกี้ crumble อยากได้จัง อยากได้แต่เราจะไม่ซื้อนะคะ เราก็จะไปจ่ายตังค์ได้แล้วค่ะ ไปจ่ายตังค์เดี๋ยวนี้ก่อนที่จะได้ของไปมากกว่านี้ ก็ประมาณนี้แหละนะ ก็พอแหละ กลับกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ก็คือจะไม่ออกจากบ้านอีกนาน เพราะว่าวันนี้ใช้ตังค์ไปก็เยอะอยู่ กลับบ้านแล้วก็จะไม่ออกมาอีก ประเด็นคือ บ้านอยู่ไหน คือรู้แหละว่าบ้านอะอยู่ใกล้เขาดาวกับ warehouse แต่ว่า บ้านอยู่ไหนก่อน คือ host เนี้ยเป็น host แรกที่เราครั้งแรกที่เรามาอยู่ host นี้ใช่ปะ แล้วก็คือเพิ่งมาเมื่อวานเลย เอ้ยไม่ใช่ดิ มาวันพฤหัสเย็น แต่ยังไม่ได้ออกไปไหนเพิ่งออกวันนี้วันแรกไงก็เลยแบบยังจำทางกลับบ้านไม่ค่อยได้ แล้วตอนตอนไป town ก็คือ host ขับไปส่งพอ host ไป town อยู่แล้ว แต่ตอนกลับก็คือ กลับเอง ก็ น่าจะอยู่ถนนนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อน ถ้าไม่ใช่ก็ค่อย ก็ค่อยว่ากัน ก็จะเดินไปเรื่อยๆ น่าจะตรงไปป่ะ แล้วก็ค่อยเลี้ยวเหรอ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ดิ ถ้าเกิดสมมติบ้านเราอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทุกคนเราจะมา เอ๊ะบ้านอยู่ไหนนะ แป๊บนึง มีที่อยู่บ้านอยู่อะเดี๋ยวเดี๋ยว search ใน Google Map แป๊บ รู้สึกว่าต้อง search ไม่งั้นก็น่าจะหลงอีกนาน เดี๋ยวเราจะลองเดินดูก่อน คือประเด็นคือไม่มีเน็ต เห็นไหมเอาอีกแล้ว ไม่รู้จักเติมเน็ตก่อน อืม ไงดีล่ะ อ่า เดินไปก่อนก็ได้ <laughs> เดินชมเมือง ตอนที่ครูขับรถมาจากโรงเรียนใช่ไหมครูก็ขับมาทางนี้ แล้วก็ แล้วก็เลี้ยวปะแป๊บหนึ่ง ไปค่ะ หลงอีกแล้ว บอกแล้วเป็นคนจำทางไม่ได้อืมไปทางไหนดีนะ อยู่แป๊บนึง เปิดที่อยู่บ้านก่อน อยู่เจ็ดวิลแป๊บนึงนะ เดี๋ยว ทุกคนเรารู้ทางกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะเดินตาม map ไป ต่อให้ไม่มีเน็ตแต่อย่างน้อยก็คือ ยังดีที่โหลดแบบ map ออฟไลน์แบบแผนที่ออฟไลน์ไว้ที่แบบใช้ตอนไม่มีเน็ตได้ แต่จะเป็นการ search ไม่ได้ แต่จะดูได้ว่าแบบถนนอะไรอยู่ตรงไหน ก็เดี๋ยวจะเดินไปตาม map นะคะ โอเค รอด เย้ น่าจะเดินมาถูกทางแล้วแหละ กลับบ้านได้แหละแป๊บนึงนะ แล้วก็ไปทางนี้แล้วเราต้องเลี้ยวทางไหนอะน่าจะเลี้ยวทางซ้ายหรือเปล่า เดี๋ยวดูบ้านเลขที่เอาก็จะเดินไปเรื่อยๆ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ แบบแต่เท่าที่เราจำได้คือเราอยู่ในบ้านใช่ปะแล้วก็มองออกมาจากหน้าต่าง เราก็จะเห็น warehouse กับเขาดาวอยู่คนละฝั่งกันเลย แปลว่า ตอนนี้มันก็อยู่คนละฝั่งแล้วถ้าเราเดินตรงมา แล้วถ้าเราไปตรงนั้น มันก็น่าจะถูกใช่ไหม ใช่แหละ เดี๋ยวเราเดินเดินไปก่อนเดินไปก่อนมีเวลาไม่เป็นไร เที่ยงครึ่งเองจะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ไหนดูสิ มาถูกไหมนะ นี่ไงเจอชื่อถนนแล้ว ใช่เรามาถูก แต่เราต้องเลี้ยวทางไหนอะแต่คิดว่าเลี้ยวทางนี้ เพราะตอนที่ครูขับมาส่ง host นั่นไง ถูกแล้วเราเจอบ้านแล้วทุกคน เราเจอบ้านแล้วนู่นบ้านเราอยู่นู่น โอเคเนาะสุดท้ายเราก็กลับบ้านถูกนะคะทุกคนถึงบ้านไหมทุกคนถึงบ้านแล้ว กลับมาถึงห้องแล้วทุกคน เย้ โอเค ก็คือสรุปก็คือกลับบ้านถูก โอเคค่ะ ก็นั่นแหละ นี่ก็เป็นโฮมสเตย์เราคือบ้านก็นี่ก็คือห้องเรา ตอนแรกอะ่ะ คือเราตั้งใจจะถ่ายเป็นคลิปอีสเตอร์แบบหยุดยาวว่าเราทำอะไรบ้าง แต่ว่ารู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็เลยแบบ ไม่ถ่ายละกันก็เอาเป็น vlog แบบไปเดินเท้าเดิน warehouse แทน เพราะถ้าถ่ายแบบห้าวันคือเอาจริงคือหยุดอีสเตอร์เราไม่ได้ทำอะไรเลยอะก็คือแค่แบบมีเรียนบ้าง มีทำงานทำการบ้าน นั่นแหละ ก็มีแค่นั้นก็เลยแบบเออไม่ถ่ายแล้วกันไม่มีอะไรจะถ่าย ก็เดี๋ยวจะถ่ายห้องให้ดูในคลิปนี้เลยละกันว่า host เป็นยังไง เพราะว่าถ้าถ่ายแบบคลิปแยกเป็นคลิปแบบ Easter vlog ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากก็เลยแบบถ่ายคลิปนี้เลยกัน นี่ก็เป็นห้องเราก็จะมีเตียง มีโต๊ะทำงาน มีทีวี คือแบบมีทีวีในห้องด้วยทุกคน แล้วก็ก็มีตู้เสื้อผ้าของเราเอง แล้วก็จะแบบมี แล้วก็กระจกสวัสดี นั่นแหละก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นห้องแบบเล็กๆ หน้าต่าง แล้วก็ถึงเวลาทำรายรับรายจ่าย หลังจากที่เราไปซื้อของมานะ เราก็จะมาดูกันว่ามันจะเกินงบไหม แต่คิดว่าเดือนนี้เดือนอะไรละเมษาปะใช่เริ่มเดือนใหม่แล้ว คือถ้าสมมติซื้อเดือนนี้แล้วมันเกินงบก็คือหลังจากนี้ก็คือจะไม่ซื้ออะไรแล้ว เพราะว่าแบบไอ้นี่ แต่คิดว่าเดือนนี้ไม่น่าเกิน ก็เดี๋ยวจะไปทำรายรับรายจ่ายแหละ แล้วก็บ๊ายบาย ไปแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ